มีสมาชิกอยากเข้ากล้องนะครับ24 วา 3 นอน 2 น้ำ แปลงริม แปลงมุม หมู่บ้านพฤกษา 54/2 ซอย 8 วงแหวน คลองถนน นนทบุรี หลังนี้ได้แปลงมุม feel บ้านเดี่ยวเลย มาดูภายในตัวบ้านกันเลยนะครับ ว่าทีมงานศัลยกรรมขึ้นเขียงอะไรให้บ้างนะครับ ตัวโรงจอดรถเลยกระเบื้องปูเต็ม ตัวรั้วก็ทำแน่นหนานะครับ อันนี้ด้านข้างตัวบ้าน ท่านไหนสายเขียวนะฮะก็สามารถปลูกผักตรงนี้ได้เลย พื้นที่ตรงนี้ก็เพียงพอต่อการมีสมาชิก4ขานะครับตรงนี้นะ จุดนี้เดินท่อมารอให้พี่ๆได้ติดตัวปั๊มน้ำแทงน้ำได้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าจากทางหน้าบ้าน พอเป็นแปลงริมแล้วความทึบตันก็ไม่ค่อยมีนะ มองไปทางไหนก็สบายตานะครับ มีสมาชิกอยากเข้ากล้องนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับแวบๆเมื่อกี้ เอาละครับ อันนี้ใน ตัวบ้านนะครับ บริเวณห้องโถงนะ กว้างใช้ได้เลยแหละนะครับ นี่นะ ห้องน้ำก็ สุขภัณฑ์ก็ เอี่ยมๆเลยนะครับ ส่วนมุมนี้ก็สามารถ เสียบพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้นะครับ หรือว่าจะมาเสียบ บริเวณในครัวก็ได้นะครับ ความร้อนก็จะได้ไม่ต้องสะสม ไปยังตัวห้องโถงนะครับ ติดตั้งประตูบานเลื่อนให้ด้วยนะเผื่อ ครอบครัวสาย ทำกับข้าวนะครับ แม่บ้านชอบทำกับข้าวนะครับ กลิ่นก็ไม่รบกวน นะ นี่เลย เคาน์เตอร์ครัวตัว L built-in ให้เรียบร้อย เดินปลั๊กไฟให้ครบๆเลย อีกฝั่งหนึ่งของตัวครัวนะครับ ก็จะเป็นโซนสามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะครับ มุ้งลวดเหล็กดัดติดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังตัวบ้าน มุมนี้สวยนะ โล่งๆดี สามารถชะโงกมองไปยังตัวหน้าบ้านได้นะครับ ได้ทั้ง2ช่องเลย อันนี้ช่องหน้าต่าง ก่อนขึ้นชั้น2นะ มีช่องแสงตรงนี้ให้นะสามารถชะโงกมาที่โรงรถเราได้ ฟ้า rain shower ใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ห้องนอนด้านหลังนะครับ ติดมุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อยครบๆแล้วก็ ห้องนอนด้านหลังอีกห้องนึง ห้องสุดท้ายห้อง master นะครับ ก็จะได้กว้างกว่าเพื่อนเลย ชึบโอ้โห8 เมตรเลยนะครับ ความกว้างของ ตัวห้อง master นะครับ อันนี้มุมมอง ด้านข้างของตัวห้อง master นะครับ นี่เลย เหล็กดัดติดให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถกลับรถตรงนี้ได้สนใจนะครับ บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพนะครับ วงแหวนคลองถนนบางใหญ่ ราคา 2.79 ล้านบาทจะงมขอรายได้ 25,000 บาทขึ้นไปนะครับบาย